ครูหลอดเสียงคำขยำ
สวัสดีครับ ครูหลอดเสียงคำขยำข่าวครับ วันนี้มา ถือว่ามานะครับ มาดูนะครับ ตามมาจะว่ามาอะไรดี มาสำรวจกันแล้วกันเนาะมาสำรวจมาที่ดงไม้เพจนะครับ บริเวณดงไม้เพจ วัดไม่ใช่วัดนะครับ ยังเป็นที่พักสงฆ์อยู่นะครับ ที่พักสงฆ์ถ้ำศิลา เมืองศิลาน้ำทิพย์ครับ เมืองศิลาน้ำทิพย์ ได้ยินข่าวว่าตรงนี้มีถ้ำนะครับ ซึ่งเป็นถ้ำ ลึกๆด้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรก็เลย วันนี้มาสำรวจดูครับ เดี๋ยวตามมาดูนะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ที่พักสงฆ์ถ้ำเมืองศิลาน้ำทิพย์ครับ
บริเวณ ครับ
อยู่กลางป่าลึกเลย
ช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูแล้งนะครับ มองไปก็จะเห็น ต้นไม้ที่ไม่ค่อยมีใบไม้นะครับนี่
ล้างนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่ไกลแล้วก็อยู่ลึกมาก
เดี๋ยวจะ เดินไปดูถ้ำนะครับ นี่ครับ
อยู่จุดศูนย์กลางของดงแม่เพจเลย
นี่ครับถ้ำเมืองศิลาน้ำทิพย์นะครับเมืองศิลาน้ำทิพย์นะครับ
วันนี้ผมมากับครูหลอดเสียงคำขยำข่าวครับ
ถือว่ามาวันนี้มาสำรวจนะครับ มาดูแล้วก็มา เป็นสถานที่นะครับที่น่า มาน่าดูน่าชมน่าเผื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือคนมาปฏิบัติธรรมนะครับ มาดู จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามไปดูนะครับ ครับ ตอนนี้เดินมาแล้วนะครับ พี่น้องเดินมาตรงนี้เป็นที่ลงน่าจะเป็นที่ลงถ้ำนะครับ ที่ลงถ้ำนะครับ เป็นเส้นทางนะครับ ซึ่งเก่าแก่นะครับทำมาหลายปีแล้ว จะเป็นรูปองค์พญานาคนะครับ จนปลักหักพังไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เนี่ย พญานาคด้านนี้นี่หักพังลงมานะครับ เพราะว่ามันหลายปีแล้ว
ท่านผู้ชม
อันนี้เป็นด้านหางครับด้านหัวอยู่ทางด้านโน้นนะครับ
ดูทางลงถ้ำนะครับ
นี่ทางเข้านะครับนี่
เก่ามาก
เป็นทางเข้านะครับ
เหมือนล้างมาเป็น
ตามมาเลยครับ
ปีเลยนะครับ
ตามมาครับพี่น้อง นี่ทาง
พญานาค
นี่แหละทางลงถ้ำนะครับเนี่ย
ทางเข้าด้านนี้พังแล้วนะครับท่านผู้ชม
นี่มันจะลงไปข้างล่าง
พังน่าจะเกิดจาก
ข้างล่างจะเป็นหน้าผานะครับ แล้วก็จะมีถ้ำ
น้ำจากธรรมชาติเพราะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ยัง
นี่ครับ อันนี้ทำมาหลายปีแล้วนะครับ จนพังไปหมดแล้ว เป็นองค์พญานาค
ข้างล่างเป็นลาน
หักพังไปคงจะเป็น
นี่ครับคือ
ต่อไปก็คงจะมาฟื้นฟูหรือสร้างใหม่
มากลางค่ำกลางคืนนี่ก็
ครับดูแล้วมันก็น่า
วังเวงอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหครับ ดูครับหักพัง
การฟื้นฟูอันตรายนะครับมีท
ผมไม่กล้านะครับ นี่ครับ
รายก่อสร้างอย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชม
ล้มลงมา เนี่ยครับ
อยากถอนเลย
ครับขออนุญาตผ่านนะครับเนี่ย จนหลักหักพังลงมาหมดนะครับ นี่ลงไปเมืองศิลาล่ะครับนี่
พญานาค
ทางลงเมืองศิลา
อันนี้ส่วนหางของ
ครับ
พญานาค
ส่วนนี้เป็นส่วนหัวส่วนหางด้านโน้น
หัวเหรอ โอ้ส่วนหัว
ส่วนเสียนทางด้านนี้ <laughs> หักข้างหนึ่งพังลงมาแล้วนี่
เสียนอยู่ทางนี้นะครับ ผมก็คิดว่าหาง โอ้นี่เสียนนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเสียนพญานาคนี่ยาว
นี่พังมาแล้ว ครับ
ส่วนด้านบนนี้
ดูทั่วๆไปครับอันนี้เป็นทางลงถ้ำนะครับนี่
เป็นทางลงถ้ำนะครับ
ทางลงถ้ำ โอ้ คนไม่ค่อยมาครับ ดูแล้วก็วังเวงอยู่นะ ถ้ามาตอน <laughs> ดึกๆค่ำๆนี่ไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวดู
ตรงนี้เป็นอะไร
โคดนี่แหละครับทางลงถ้ำล่ะ
โอ้อันนี้เป็นรูถ้ำลงไปเลยนี่
นี่แหละครับรู
เป็นโพรงเข้าไปด้านในเลยนะครับนี่
โพรงเข้าไปครับ นี่เริ่มจะมองเห็นถ้ำแล้วแต่ไม่ใช่ตรงนี้นะครับนี่มันจะ
ตัวถ้ำจริงๆอยู่ข้างใน
นี่ครับทางลงนี่แหละครับ
โอ้อันนี้คือถ้ำจริงๆใช่ไหม
ครับทางด้านหน้าที่หลังพระพุทธรูปนะครับ
เหมือนเครื่องบินนอนอยู่เลยท่านผู้ชม
เนี่ย
ลำยาว เหมือน
ครับ
มีกวาง
ก็มีสาธุนะครับ
มีนกอินทรี
ก็พวกเรามา
พระรูป
ไม่ได้มาลบหลู่นะครับมา ชมบารมี
อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับไม่ใช่ล้างนะครับยังสร้างไม่เสร็จดูโครงยังใหม่ๆอยู่เลย
นะครับ ยังหลังคายังไม่ได้มุงหลังคาครับ
ครับ โครงหลังคายังใหม่อยู่
ยังไม่อยู่
มีไหโบราณด้วย ไห
มีไหไม่รู้มาจากไหนนั่นนี่
หลายร้อยปีเลยนะครับไหเก่าไหโบราณ
ไหเก่านะ ไม่รู้ขุดเจอที่ไหนอันนี้เรายังไม่มีข้อมูลนะครับ แต่เห็น
ด้านหลังนั่นก็จะเหมือนคล้ายๆเป็นหินเต่า
พระ เป็นรูป หินนะครับ นี่ทางลงถ้ำนะครับพี่น้องเดี๋ยว
มีห้องน้ำครับ
เนี่ย
มีห้องน้ำเก่าได้ใช้
ถ้ำศิลาน้ำทิพย์นะครับ
เมื่อก่อนก็พระสงฆ์ก็ยัง มาปฏิบัติธรรมที่นี่ นะครับ แต่ตอนนี้ก็มาอยู่นะครับอยู่ด้านหน้าโน้นนะครับด้านหน้าก็มีพระสงฆ์อยู่
ท่านก็พัฒนา
ก็ปรับปรุงอยู่
กำลังพัฒนาปรับปรุงพื้นที่อยู่
แต่ว่าเข้ามาลึกๆอย่างนี้ยังไม่เห็นเลย
นี่แหละครับหน้าถ้ำเหรอครับเนี่ย้
โอ นี่ครับ เป็นหลืบเป็นหลืบเข้าไปเลย
ครับ หน้าถ้ำเหรอครับเนี่ยนี่
ดู นี่ครับ
แล้วผมจะกล้าลงเหรอ
อันนี้เหรอครับที่เรียกว่า
นี่แหละครับถ้ำเนี่ยปากถ้ำเหรอครับเนี่ย
ถ้ำเมืองศิลา น้ำทิพย์ น่าจะมีน้ำเนาะข้างล่าง
ก็
น่าจะมีน้ำ
ไม่รู้นั่นนี่ไง
นะครับน่าจะมีน้ำไหล
นี่ไงนั่นแหละถ้ำมันเป็นอย่างนั้นแหละนะ
เข้าไปลงด้านล่าง
อ้าวแล้วจะลงกล้าลงเหรอ
ไม่กล้าลงหรอก
<laughs> นี่แหละครับหน้าถ้ำ เดี๋ยวตรงนี้มีป้ายอะไรเขียนไว้
แต่ เราไม่เคยมาเราก็ไม่กล้าลงในพื้นที่นะครับ
แต่เรายังไม่สำรวจด้านในครับวันนี้เราจะมาดูพื้นที่ก่อน ถ้ำศิลาน้ำทิพย์
ถ้ำศิลาน้ำทิพย์
มหาคำหลวง
มหาคำหลวง
ครับ
มีทางลงนะครับ
นี่แหละครับทางลง
นี่มีทางลง
ครับ
นะครับ ก่อนที่จะมี ตรงทางลงก็จะมีพระพุทธรูปนะ
นี่ทางลงครับ
ผู้ชมนะพระพุทธรูปใหญ่อยู่ตรงหน้าถ้ำเลยนะครับ
ทางลง นี่ครับถ้ำ โอ้ย
เดี๋ยวให้ดูนะ
นี่ครับถ้ำ แล้วเราจะไปยังไงมัน
มีพระพุทธรูปใหญ่อยู่หน้าถ้ำ
มืดนะครับพี่น้อง นี่คือหน้าถ้ำนะครับนี่หน้าถ้ำ
เราไปดูในถ้ำ
โอ้ย นี่ครับคือถ้ำ
อันนี้คือทางลงนะท่านผู้ชม
เมืองศิลาน้ำทิพย์ นี่ครับทางลงไป
ถ้ำศิลาน้ำทิพย์มหาคำหลวง
ครับ
ครูหลอด
ก็มีคนเล่า ให้ฟังว่า
เล่าว่า
มัน เป็นถ้ำที่ยาวนะครับอยู่ด้านใน
ยาวมากเลยเหรอ
ยาวลึกเข้าไปนะครับ
ช่วงหน้าฝนนี่น่าจะเป็นน้ำขังเนาะ
น่าจะเป็นน้ำขังค่ะ
ใช่ไหมครับครูหลอด
ครับใช่โอ้โห มืด มองไม่เห็นอะไรเลย
ผมเข้ามาถึงแค่ตรงเนี้ยท่านผู้ชมยืนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยศีรษะผมอยู่ตรงขอบหินด้านบนเลย
ครับ มืด คงจะเป็นโพรงอยู่ด้านในแต่ว่าผมไม่กล้าเข้าไปครับ
รับ รู้ได้เลยว่าเย็นมาก
แต่เย็นครับเย็นเย็น
เย็นวูบเลยท่านผู้ชมเนี่ย
นี่ลงมานี่เย็นเลยครับนี่
แขนข้างเนี้ยข้างซ้ายผมตอนนี้ครับที่ถือกล้องอยู่เนี่ยจะเย็นกว่าข้างที่อยู่เพราะตอนนี้ผมยืนหันข้างให้กับ
นี่
ก้อนหินก้อนใหญ่ก้อน้นี้
โอ ย
เนี่ย
หวาดเสียวครับเห็นก้อนหินแล้ว
ซีกซ้ายเนี่ยจะเย็นมาก
ตรงนี้จับ
เข้าไป
หินอย่างนี้นะครับเย็นมากเลยครับเนี่ยเย็นเย็น
เย็นมากครับเนี่ยก้อนหินนี่มีความเย็นมากเลย
เย็นมากเลยครับเนี่ย
เหมือนอยู่ในตู้เย็นเลยนะท่านผู้ชม
นี่มีรอยคนเดินเข้าไปอยู่นะ
มีรอยคนเข้าไปใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเราไม่กล้าหรอก
ลองเข้าไปอีกได้อยู่มั้งคุณหลอดลองเข้าไปที่ไปก้อนหินก้อนนั้นน่ะก้อน
กล้า อุ้ย
นั้นน่ะก้อนข้างหน้าเลย
คือหวาดเสียวแท้เนาะ
อันนี้คือหลอดนำไปนะ
โอ
เนี่ยก้อน้ข้างหน้าน่ะคุณหลอด
ย มืดมุ้ย ถ้ามีไฟมามันเป็นโพรงใหญ่นะ
มันยังสว่างอยู่คุณหลอดขยับเข้าไปอีก
โอ้ยเสียดาย
นะก้อนนั้นน่ะ
ไม่ลืมเอาไฟมาด้วยป่ะ โอ้โหเป็นโพรงใหญ่เลย
เปิดกล้องเปิดไฟกล้องก็ได้คุณหลอด
เป็นโพรงใหญ่เลย
ไฟจากมือถือเราอะ
โอ้ย แล้วเปิดยังไงเปิ
โอ้ ลื่น
ดยังไงนี่
นี่ดูนี่ที่เราขึ้นมา ดูทางโน้น
โอ้โหครับเย็นมากครับตอนนี้
ดูด้านในถ้ำนะ
น้องเย็นมากครับ
โอ้โหมืดเลยแต่เราไม่รู้นะว่ามันลึกขนาดไหนนะครับแต่มืดมาก
ไหนส่องเข้าไป นี่เป็นโพรงใหญ่เลยนะโพรงใหญ่นะ
ต้องเอาไฟฉายส่องเนาะ
ต้องเป็นไฟฉายโอ้
คุณหลอดขยับเข้าไปอีกสิ
ลืม
เข้าไปอีกได้อยู่มันไม่ได้แคบขนาดนั้นนะครับเราอยู่เราไม่ได้เข้าไปเราจะได้เห็น
นะ โอ้โหเป็นโพรงเลย
เสียดายเราไม่เอาไฟฉายมาด้วยนะ
นี่
เขาบอกว่าถ้าเข้าถ้ำเนี่ยให้หลับตาแล้วก็
ตอนนี้มันมองไม่เห็นนะ
สัก5 นาทีเอ้ย5 นาทีเลยเหรอ5 นาที
คือให้มันปรับสายตาไง
แล้วก็ค่อยๆลืมตาขึ้นก็จะเห็นทุกอย่างอะผมเห็นแล้วนะ
อย่าปล่อยคนเดียวเลย
อยู่ในถ้ำนี่
พี่น้องครับตอนนี้ครูหลอดเสียงคำ
กลัวเจองูเหลือมใหญ่อยู่ในถ้ำนะครับท่านผู้ชม
ครูหลอดเสียงคำอยู่ในถ้ำเมืองศิลาน้ำทิพย์นะครับ
น่ามาชมน่ามาเที่ยวมากท่านผู้ชม
แต่ว่ามันมืดนะครับมองไม่เห็น แต่ให้รู้ว่านี่คือถ้ำนะครับพี่น้อง
เป็นที่พักสงฆ์
นี่คือถ้ำ
ถ้ำ เมืองศิลาน้ำทิพย์นะครับ
ผมเดินออกจากถ้ำครับ เดินออกจากถ้ำเดิน
อยู่ที่ตำบลนาขามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับอยู่ในเขต จังหวัดกาฬสินธุ์กุชินารายณ์นะครับตำบลนาขามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์
เป็นทางเข้า ถ้ำศิลาน้ำ มหาคำหลวง
นี่เป็นหน้าผานะครับเป็นหน้าผา
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube
ทางลงถ้ำนะครับพี่น้อง โอ้โห นะครับออก
ก๊อฟก๊อฟนิวด้วยนะครับ
ขึ้นมา ทั้ง ความรู้สึกเป็นไง
จะถ่ายเอาไปครับ
นี่ครับนี่
คลิปเลียว
ถ้ำศิลาน้ำทิพย์มหาคำหลวง ศิลาน้ำทิพย์มหาคำหลวงครับ อยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่ ถ้ำเมืองศิลาน้ำทิพย์ ตำบลนาขามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ถ้ำศิลาน้ำทิพย์มหาคำหลวงครับ
ผมเดินมา
อยู่ตำบลนาขามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ท่านผู้ชม
โอ้โห ผมเดินมา
สวยงามมากๆนี่ครับพาดูครับ
จะว่าเป็นยังไงก็ไม่รู้คือมันหวาดเสียวครับเดินเข้าไปข้างในเข้าไปในถ้ำแล้วม
นี่ท่านผู้ชม เข้าไปัด้านในสวยงามมากๆเลยนะครับ
นหวาดเสียว ครับนี่คือหน้าถ้ำนะครับ ด้านหน้าจะมีพุทธรูป ครับมาดูนะครับ แล้วลงไปก็จะเป็น ห้วยเป็นเหว นะครับ แล้วก็มีทางลงมาทางด้านนี้ อ๋อ อันนี้ก็มีทางลงมาครับอันนี้เป็น พระพุทธรูปครับ เนี่ย หน้าถ้ำนะครับ พุทธรูปหน้าถ้ำ นี่ครับพี่น้องครับ ใครอยากจะมาชมนะครับ ใครอยากจะมาขอโชคขอลาภนะครับก็สามารถนะครับ เข้ามาชมได้แต่ว่าอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์นะครับไฟฉาย เทียน ส่องสว่างนะครับ เพราะว่ามันมืดมากครับในถ้ำ ครับ ขอให้โชคดีนะครับโชคดีทุกท่านครับ ครูหลอดเสียงคำ มิวสิก แฟนเพจ ขยำข่าวครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครูหลอดเสียงคำขยำข่าว
อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ